ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย เราก็ได้เดินทางกันมาถึง อี พี ที่เก้ากันแล้ว ก็ภารกิจนี้ของเรานั้นก็คือการทำฟาร์มแตงโมกับฟักทองแบบเก็บเกี่ยวอัตโนมัติจ้า เพราะว่าตอนแรกจะไม่ทำมันก็ต้องทำนะเออพลาดไม่ได้อ่ะก็ใน อี พี นี้นะที่เรามาเปิดตัวในนรกกันนะก็เพราะว่าเนื่องจากเรานั้นต้องรีบอัปเกรดตัวเองให้เยอะๆเพราะว่าตอนนี้คือเรานั้นทำการขุดแร่อยู่นะคะทุกคนแร่อะไรหรอไม่ใช่แร่ทองนะก็คือแร่ที่หายากที่สุดในเกม Minecraft นั่นก็คือแร่ Nether นั่นเองทุกคนก็บอกเลยว่านอกจากหายากแล้วได้น้อยมากก็ตอนนี้ทุกคนเราก็มันแบบมันจะต้องใช้เตียงในการระเบิดนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่นิยมใช้วิธีนี้เพราะเนื่องจากในนรกนั้นไม่สามารถนอนได้เนะมันจะทำให้แบบเวลาเราใช้เตียงนั้นก็จะระเบิดบูมเป็นโกโก้ขันนั่นเองเนาะก็ตอนนี้เราก็ได้ทำทางไว้เออก่อนที่เราจะไปทำฟาร์มเรานั้นพาทุกคนไปขุดแร่ Nether ก่อนนะสำหรับใครที่ยังหาวิธีอยู่นะก็วิธีนี้เป็นวิธีที่เออก็ยังไม่ดีที่สุดนะเพราะมันมีวิธีดีๆที่มัน Amazing มากกว่านี้เนาะแต่นี่เป็นวิธีเบื้องต้นง่ายๆก็คือการใช้เตียงนอนนั่นเองแต่ก็บอกเลยว่าเราระหว่างที่เราทำไปก็ตายหลายรอบเหมือนกันนะเพราะว่าเตียงมันก็ระเบิดย้อนกลับมาที่เราอยู่ดีอะทำไงได้เนาะแต่ก็นั่นแหละเพื่อการขุดแร่และแร่ที่ดีของเราเนาะก็คือก็เอาง่ายๆคือพูดวกวนมากตอนนั้นคือไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะก็คือแบบเพื่อตัวเองที่แข็งแกร่งในอนาคตเพื่อใช้เกาะอาวุธต่างๆที่ดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองฝั่งนี้เลยแล้วกันนะก็โอเคเดี๋ยวจะมาลองจุดนี้ก็อย่างแรกเลยเราต้องวางเตียงไปก่อนเลยจ้าและอย่างนั้นเราก็จะวางสแลบเพื่อให้ save ของเราหนึ่งนี่เลยทุกคนเห็นไหมกดเตียงทีปุ้มก็โดน damage ไปครึ่งหลอดแรงประขนาดอยู่ไกลและนี่เลยทุกคนก็เจอแร่ Nether แล้วนะคะแล้วจริงๆชื่อเรียกว่าอะไรนะแต่เขาขอเรียกว่าแร่ Nether แล้วกันเนาะง่ายดี <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกแล้วก็ไปเก็บแร่กันจ้านี้เลยเป็นแร่ที่หายากมากเพราะว่าแบบการจะได้แร่ Nether แบบสมบูรณ์มามันจำเป็นจะต้องใช้ทองในการ craft เป็นแร่แท่งออกมาด้วยเอาไปเผาอีกไม่พอนะเอาไป craft ผสมทองอีกและนอกจากนี้คือมันไม่ได้ใช้อันเดียวนะมันใช้ประมาณสี่อันปะเออคืองงอ่ะน้อยมากทำไมไม่ส่งโปรดให้มาหาง่ายกว่านี้อีกอะคือมันหายากมาก มามาเหลือเตียงสุดท้ายที่เตรียมมาวันนี้นะก้าวอ่ะมาใช้เลยกันเนาะแล้วก็วางสแลบไปแล้วก็กดเตียงไปเลยกดอึดบึ้งเอา เมื่อเราได้แร่ Nether ต่างๆมาแล้วเราก็มาทำการเผาก่อนเลยจ้าแต่ก่อนอื่นเราก็หาไว้ก่อนเอ้ยไม่ใช่คือเราเผาแร่ไว้ที่ไหนนะแป๊บหาแป๊บอยู่ไหนเอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่นี่เองก็บอกเลยว่าทุกคนนี่เห็นไหมมันดูเยอะใช่ไหมแต่เวลาใช้จริงๆคือมันได้น้อยมากอ่ะเดี๋ยวดูวิธีอ่ะอย่างแรกเลยต้องมีแร่ Nether ที่เผาออกมาแล้วก็เอาทองแท่งมานะคะทองแท่งนะคะไม่ใช่ทองแท่งเอ้ยไม่ใช่ทองย่อย <laughs> ไม่ใช่ทองย่อยไม่ใช่ทองย่อยอะไรนี่แหละเนาะเออทองเน็ตเน็ตนี่เลยทุกคนไหมใช้สี่อันแล้วก็ทองสี่อันแล้วดูเห็นไหมทั้งหมดดูทุกคนคู่น้อย โอเคเราก็ปวดหัวกันแร่ Nether มามากพอแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการอัปเดตกันเนาะก็ที่เราว่างๆเราได้อัปเดตลิฟต์มานั่นเองทุกคนก็เพื่อสะดวกสบายต่อการขึ้นนะแล้วก็เราได้ไปทำสร้างชั้นที่สามของฟาร์ม monster มาเนาะก็ถือว่ามันช่วยมันก็ช่วยอยู่แหละทุกคนแต่รู้สึกว่ามันมันจำกัดการเกิดเนาะอ่ะเรามากลับมาที่ลิฟต์กันดีกว่าทุกคนก็ลิฟต์เรานั้นสร้างง่ายๆทุกคนก็ใช้บล็อกบล็อกอะไรวะบล็อกแมกมากับบล็อกไอ้นั่นอะไรอะคือเป็นบล็อกที่มันเป็นหน้าผีอะที่มันอยู่ในนรกอะ sand อะไรนั่นแหละเนาะนี้เลยทุกคนก็จะเป็นบล็อกโดดที่จริงเราจะเอาบล็อกแมกมามานะแต่แบบคือเดี๋ยวคอสคิดเอาไว้ก่อนอะคือพอเวลาใช้มันมันทำลายชุดเกราะด้วยก็เลยเอาเป็นกระโดดลงมาแบบนี้แล้วกันเนาะก็ง่ายดีถือว่าได้ประโยชน์แล้วก็เป็นอีกฝั่งก็จะเป็นการผลักเราขึ้นก็คือเป็นบล็อก sand หน้าผีแบบนี้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะเจอในนรกหรือว่าในแม่น้ำมีปะก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ส่วนใหญ่คือเจอในนรกนั่นแหละก็บอกเลยว่าเป็นลิฟท์ที่ดีเหมือนกันอ่ะโอเคทุกคนไม่เป็นการเสียเวลาเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเตรียมตัวแล้วก็เริ่มสร้างฟาร์มแตงโมแล้วฟาร์มฟักทองอัตโนมัตินั่นเองเนาะก็บอกเลยว่าจะทำแบบง่ายๆแบบที่ทุกคนสามารถทำได้จ้าตอนนี้ก็เกิดปัญหานิดหนึ่งนะทุกคนคือฝั่งเนี้ยคือมันติดกับไอ้พวกระบบฟาร์มเออไม่ใช่ดิระบบเติมเชื้อเพลิงอัตโนมัตินะก็บอกเลยว่าคิดแล้วคิดอีกสรุปเราคิดว่าทำฝั่งเดียวเลยและกันเนาะง่ายดีเพราะเนื่องจากเราก็เออแบบไม่ค่อยได้เอาแตงโมกับฟักทองมาใช้อะไรแต่แบบแค่สร้างเอาไว้แบบประดับประดาในเมืองอาณานิคมเราเล่นๆแล้วกันเนาะก็โอเคทุกคนก็ดีนะเราวางแบ่งไว้เป็นฝั่งละแปดแปดแปดมันก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันเนาะอ่ะเมื่อเราแบ่งเสร็จแล้วได้จุดตรงกลางเสร็จแล้วเราก็ทำการเคลียร์พื้นที่รอบๆนี้ให้เรียบร้อยเพื่อให้ง่ายต่อการสร้างฟาร์มของเราเนาะและตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก็บของเราจะแบ่งเป็นสองกล่องไปเลยเนาะก็อีกฝั่งก็จะเป็นแตงโมอีกฝั่งก็จะเป็นฟักทองเนาะก็ง่ายดีและระหว่างนี้ก็ทำด้านหน้าเป็นระบบเออทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปเราขอเอามาอัปเดตตรงนี้ก่อนนิดหนึ่งทุกคนก็ว่างๆเราได้ไปแบบไปนั่งเล่นนั่งเสียเลเวลฟรีๆเนาะก็คือไปนั่งทำสมุด
แต่
enchant มาคือทุกคนบอกเลยว่าการ enchant ด้วยสมุดต้องเลเวลสามสิบขึ้นไปคือมันจะได้ของได้แบบของดีมากแนะนำนะว่าเลเวลสามสิบขึ้นไปแล้วมา enchant สมุดเล่นๆเนี่ยคือถือว่าดีนะแต่ก็นั่นแหละต้องแลกกับการแบบ <laughs> ว่างๆเนาะเออมานั่งฟาร์มเวลโอเคเรากลับมากันต่อเลยทุกคนนี่เลยนะก็มานั่งทำทางเดินน้ำเราเคลียร์พื้นที่แล้วก็วางทางเดินน้ำแล้วก็เคลียร์พื้นที่ไปเรื่อยๆเนาะก็ฟาร์มเนี่ยง่ายๆทุกคนก็เป็นฟาร์มที่แบบ basic basic อะเออแบบใครที่แบบเออมีความคิดแบบเอออลังการงานสร้างหรือว่ามีแบบหัวเคอีหรือว่ามีแผนการที่แบบอลังการแบบมีเออการแบบอะไรวะมีแผนงานการแบบสถาปนิก <laughs> โอ้ยไม่รู้จะพูดนั่นแหละใครมีอะไรที่แบบอลังการอลังการก็สามารถเลือกสร้างเลยแต่เราแบบขอสร้างแบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันเนาะเอองงกับตัวเองเลยนี่คือแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องทุกคนก็ทนทนฟังหน่อยนะคือ <laughs> คือไม่รู้จะพูดอะไรดี ก็ตอนนี้ทุกคนเราว่าเนื่องจากเราไม่รู้จะพูดอะไรเนาะก็เคลียร์พื้นที่กันไปยาวๆนี่แหละเนาะงั้นถ้างั้นเราไปฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ กับการขุดบล็อกเคลียร์พื้นที่ดินกันดีกว่าเนาะเอางั้นนะ <laughs> ทุกคนคงไม่เบื่อนะเออแบบเอาแบบเป็นแบบให้เป็นช่วงๆ เอ เอส เอ็ม อาร์ บ้างละกันคือแบบเดี๋ยวคลิปสั้นเกินไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> หรือว่าทุกคนชอบแบบรวบรัดก็เม้นต์กันมาได้ทุกคนว่าทุกคนชอบแบบเออแบบฟังแบบเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไปด้วยหรือว่าแบบแบบรวบรัดไปเลยนะง่ายยังไงดีก็ฝากบอกด้วยนะเราจะได้แบบไปปรับปรุงในการตัดคลิป โอเคทุกคนเราก็ได้เคลียร์พื้นที่เป็นเสร็จ เอ้ย เราได้เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะแบบอิสมารุแอร์ใหญ่มาก และเมื่อเราเคลียร์พื้นที่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมาวางพวกบล็อกหน้ายิ้มกับบล็อกผักวางแบบนี้ทุกคน วางบล็อกหน้ายิ้มตรงไอ้นั่นนะ ตรงที่เราจะปลูกผักนะ เพราะเวลาผักโตหรือว่าอะไร มันจะทำการทำงานอัตโนมัตินั่นเอง คือมันจะเป็นเซ็นเซอร์เนาะ และระหว่างนี้ก็มาทำน้ำ infinity แล้วก็บอกเลยว่าทุกคนสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำพวกสถาปนิกสูงๆนะก็คือการบล็อกไอ้นี่เลยเป็นบล็อกเอาไว้ปีนป่ายในการก่อสร้างเนาะอ่ะระหว่างนี้ทุกคนเราก็วางบล็อกเราก็ทำแบบแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกคนบล็อกหน้ายิ้มตรงช่องปลูกผักแล้วก็บล็อกผักรอบๆแล้วก็วาง redstone ด้านหลังแล้วก็อย่าลืมวางน้ำนะเพื่อในการปลูกผักแบบนี้นะทุกคนง่ายๆแบบ easily easily เนี่ยแค่นี้แหละ เย้ในที่สุดเราก็ทำการวางและเตรียมพื้นที่ในการปลูกผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเย้เย้ทุกคนเมื่อเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็มาพรวนหน้าดินเลยจ้านี่ง่ายๆ easy เนาะก็พรวนตามบล็อกหน้ายิ้มที่เราวางไว้เลยง่ายๆได้ทุกคนก็บอกเลยว่าเนี่ยเห็นแค่เนี้ยแต่มันทำงานได้เยอะทุกคนนะแต่มันทำงานได้เยอะได้ผลผลิตเยอะพอสมควรเมื่อเราเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยทุกคนเราก็มาทำการตกแต่งด้านรอบให้เรียบร้อยก็คือเอาหินแสงเนี่ยมาวางมาใส่ไว้เนาะเออเอามาใช้บ้างคือแบบเก็บไว้เยอะเกินงงมากสายสะสมนี่แหละเนาะ <laughs> โอเคแล้วเมื่อเราทำการเสร็จแล้วเราก็แบ่งฝั่งเนาะฝั่งแตงโมแล้วก็ฝั่งฟักทองนะเอาผักมาลงให้เรียบร้อยและทีนี้มันก็จะเห็นไหมมันจะเริ่มทำงานแล้วทุกคนแล้วก็อย่าลืมเก็บตกสิ่งรอบๆให้สวยงามก็รอบนี้เราก็สร้างแค่นี้แหละเนาะเออเอาไม่ใหญ่มากเพราะยังไงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้บล็อกฟักทองกับแตงโมแล้วเออเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปทำอย่างอื่นอีกมากมายไก่กองเนาะก็ถือว่าทำไว้เป็นประดับประดาในอาณานิคมของเราทุกคนก็ถือว่าฟาร์มวันนี้ของเรานั้นก็ mission complete จ้า เย้ก็ถือว่าผ่านประสบผ่านสำเร็จไปด้วยดีเนาะก็ฟาร์มนี้ทุกคนเป็นฟาร์มง่ายๆเนาะเอาไว้ทำได้สำหรับคนที่ชอบสร้างอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนสายสร้างอีกด้วย
ก็ไปแล้ว
ทุกคนก็ถึงเวลาอันสมควรของเราแล้วเนาะ <laughs> ก็บอกเลยว่าทุกคนคือพูดไม่รู้เรื่องมากช่วงนี้ก็ต้องขออภัยเนาะอาจจะแบบไปคลิปต่อไปต่อไปก็ยังพูดงงๆอยู่ทุกคนอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนการทำฟาร์มแตงโมฟาร์มฟักทองอัตโนมัตินะก็ก่อนอื่นเดี๋ยวขอมาฟาดอีนี่ก่อนเยอะจริงๆคือเกิดบ่อยเกิดนักเกิดหนาด้วยอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายไก่กองเนาะคือจะอีสมันอุ้ยอุ้ยอีดอก <laughs> นอยเวอร์เนาะก็โอเคทุกคนก็ถือว่าไปแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับเออการทำฟาร์มแตงโมฟาร์มฟักทองอัตโนมัติเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคนแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะทุกคนเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเราว่ามันจะมาตอนไหนเนาะเออเพื่อรับติดตามชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลาสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปนอนเอ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนวิข่าวสารเนาะว่าไม่ขับจะอัปเดตอีกแล้วนี่จะไปอมใหม่จะเข้ามาแล้ววิตื่นเต้นตื่นเต้นนะ